ตำนานที่ 9 องคุลิมาลปริต พระองคุลิมาลต้องการช่วยหญิงคลอดลูกยากที่พบในขณะบิณฑบาต พระพุทธเจ้าทรงแนะนำให้ทำสัจจกิริยาด้วยบทนี้ ยโตหังภคินีอริยายะชาโต น้องหญิง ตั้งแต่เราเกิดโดยอริยชาติแล้ว ไม่เคยมีเจตนาจงใจทำลายชีวิตสัตว์เลย คือนับตั้งแต่บวชแล้ว ไม่เคยฆ่าสัตว์เลย แต่ก่อนบวชองคุลิมาลถูกอาจารย์หลอกให้ฆ่าคนมา 999 คน โดยต้องการให้ครบ 1,000 คน เพื่อจะได้เรียนวิชาสูงสุดกับอาจารย์ แต่พระพุทธเจ้าเสด็จมาโปรดจึงได้บวช เตนะสัจเจนะโสตถิเตโหตุโสตถิคัพภัสสะ ด้วยสัจจะวาจานี้ ขอความสวัสดีจงมีแก่เจ้า ขอความสวัสดีจงมีแก่ครรภ์ของเจ้า เป็นการกล่าวคำจริงเพื่อทำสัจจกิริยา เหมือนที่ลูกนกคุ่มทำสัจจกิริยาให้ไฟป่าดับในวัฏฏกะปริต หญิงนั้นก็คลอดลูกได้โดยง่าย ท่านกล่าวว่าเหมือนเทน้ำออกจากกระบอกน้ำฉะนั้น ไม่ต้องใช้ยา ไม่ต้องใช้หมอ เช่นเดียวกับตำนานที่ 10 โพชฌงคปริต ซึ่งพระจะสวดต่อกันกับองคุลิมาลปริต ในตำนานกล่าวว่าเมื่อพระมหากัสสปะอาพาธหนักคือป่วยหนัก พระพุทธเจ้าเสด็จไปเยี่ยม ทรงตรัสโพชฌงค์นี้ประทาน พอฟังจบอาการอาพาธก็หายไป และพระมหาโมคคัลลานะหายจากอาพาธหนัก เพราะได้ฟังโพชฌงค์จากพระพุทธเจ้าเหมือนกัน มีครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงอาพาธหนัก โปรดให้พระจุนทะสวดโพชฌงค์ถวาย พอสวดจบอาการอาพาธของพระองค์ก็หายเหมือนกัน จึงได้นำบทโพชฌงค์นี้มาสวดเพื่อให้ผู้ป่วยหายจากโรคภัยไข้เจ็บ ป้องกันโรคภัยต่างๆ เรามาดูเนื้อหาของบทนี้ว่าแปลว่าอะไร และทำยังไงจึงสามารถทำให้ผู้ป่วยหายจากโรคได้ โพชฌงค์มาจากคำว่าโพธิ โพธิซึ่งหมายถึงการตรัสรู้ รู้แจ้งเห็นจริงในทุกสรรพสิ่ง บวกกับคำว่าอังคะหรือองค์ ซึ่งหมายถึงส่วนหรือส่วนประกอบ หรือองค์ประกอบ เมื่อรวมกันเป็นโพชฌงค์จึงหมายถึงองค์หรือองค์ประกอบแห่งการตรัสรู้ธรรม อาจจะเรียกว่าเป็นวิธีการหรือขั้นตอนการบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เข้าถึงพระนิพพานก็ได้ ไม่ใช่เรื่องเล็กเลยใช่ไหม เราทราบภาพรวมกันดีแล้วว่าการบรรลุธรรมต้องทำใจให้หยุดให้นิ่งเป็นสมาธิที่ศูนย์กลางกายเหมือนที่เจ้าชายสิทธัตถะทรงกระทำเมื่อคืนตรัสรู้ธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในพระสูตรนี้จะบอกวิธีการตั้งแต่เบื้องต้นจนถึงสุดท้าย มีทั้งหมด7องค์ประกอบหรือ7ขั้นตอนด้วยกัน ฟังไปด้วยใจนิ่งๆนะ 1. สติ คือ ความระลึกได้ ถ้าเรามีสติ เราจะรู้ตัวว่าเรากำลังคิดกำลังพูดหรือทำอะไรอยู่ คนขาดสติหรือไม่มีสติจะไม่รู้ว่าเขากำลังคิดพูดหรือทำอะไร เหมือนคนบ้าหรือคนเมาที่ไม่มีสติ มีสติไม่สมบูรณ์ สตินอกจากจะแปลว่าความระลึกได้แล้วยังแปลอีกอย่างหนึ่งว่าการมีใจตื่นอยู่ การมีใจตื่นอยู่ คนตื่นมีสติ คนหลับไม่มีสติ ใครมาทำอะไรก็ไม่รู้ตัว ตามปกติเรามีสติมากบ้างน้อยบ้าง จนถึงบางครั้งขาดสติไปเผลอสติไปเผลอไปคิดไปพูดไปทำในสิ่งที่ถ้าเรามีสติจะไม่คิดไม่พูดไม่ทำอย่างนั้นมีอะไรบ้าง แต่ละท่านคงรู้ตัวดี ถ้าจะบรรลุโพธิบรรลุธรรม ต้องมีสติรู้ตัวอย่างต่อเนื่อง ที่เราฝึกกันอยู่คือการวางใจนิ่งเฉยๆที่กลางกาย อย่างเบาและสบาย หรือนึกนิมิตเป็นดวงแก้วหรือพระแก้วใสๆ หรือคำภาวนาสัมมาอรหัง การมีสติก็คือการประคองใจ รักษาใจรักษาดวงแก้วหรือองค์พระหรือคำภาวนาสัมมาอรหังนั้นไม่ให้คลาดไปจากใจ ถ้าใจไปนึกเรื่องอื่นแสดงว่าขาดสติแล้ว ถ้ามีสติ ใจต้องไม่คลาดจากองค์พระหรือดวงแก้วหรือคำภาวนาสัมมาอรหังเลย สติการมีใจตื่นอยู่นี้ มีลักษณะของการบำรุงคือทำให้สืบต่อ ต่อเนื่อง เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป การมีสติต่อเนื่องจะยิ่งทำให้มีสติมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนถึงมีสติสูงสุด มีใจตื่นอย่างสมบูรณ์ ไม่คิดไม่พูดไม่ทำอะไรผิดเลย 2. ธรรมวิจยะ แปลว่า เลือกสอดส่องธรรม เลือกนึก เลือกคิดแต่เรื่องที่จะทำให้ใจหยุดใจนิ่ง ไม่นึกไม่คิดถึงเรื่องที่เป็นบาปอกุศล ความไม่ดีความผิดพลาดพลั้งเผลอที่ทำให้เราไม่สบายใจ เพราะทุกคนต่างเคยผิดพลาดกันมาแล้วทั้งนั้นแหละ เหตุการณ์ต่างๆมันผ่านมาแล้ว แก้ไขอะไรก็ไม่ได้ ถ้าเรานำมานึกนำมาคิด มีแต่จะโศกเศร้าเสียใจไม่สบายใจ ใจไม่หยุดไม่นิ่ง แม้แต่เรื่องที่เป็นบุญเป็นกุศล เป็นคุณงามความดีก็ไม่นึกไม่คิด แม้จะทำให้ใจแช่มชื่นเบิกบาน แต่ใจก็ไม่หยุดไม่นิ่งเช่นกัน แต่ถ้าจะนึกให้ใจสบายในตอนเริ่มต้นนั่งสมาธิก็ไม่เสียหายอะไร ไม่ต้องนึก ไม่ต้องคิดอะไร ให้วางใจหยุดนิ่งๆเฉยๆ สบายๆเท่านั้น หลวงปู่วัดปากน้ำท่านใช้คำว่าดีชั่วไม่พ่องแผ้ว ดีชั่วไม่พ่องแผ้ว พ่องแผ้วภาษาโบราณนะ ไม่พ่องแผ้วแปลว่าไม่สนใจทั้งดีทั้งชั่ว ดีก็ไม่นึก ชั่วก็ไม่นึก เพราะใจไม่หยุดทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าดีหรือชั่ว ธรรมวิจยะนี้มีลักษณะค้นคว้า เลือกเฟ้น สว่าง ไม่หลง ไม่งมงาย คือรู้ว่าทั้งดีและชั่วต่างทำให้ใจไม่หยุดทั้งนั้น จึงวางใจเป็นกลางๆ หยุดนิ่งเฉยๆ 3. วิริยะ แปลว่า เพียร เพียรรักษาความหยุดความนิ่งอย่างสบายๆให้ต่อเนื่องกันไป ไม่ยอมให้ใจหลุดไปคิดถึงเรื่องอื่น แม้จะยังไม่ได้ดังความตั้งใจคือใจหยุดบ้างไม่หยุดบ้าง ฟุ้งบ้าง เครียดบ้าง แต่ก็ยังคงรักษาความเพียรให้หยุดให้นิ่งมากขึ้นต่อเนื่องมากขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างเบาๆ สบายๆ ไม่หงุดหงิดที่ใจไม่หยุดตามความต้องการของเรา วิริยะ มีลักษณะประคอง แกล้วกล้า คือประคับประคองรักษาใจให้หยุดนิ่งไว้อย่างแกล้วกล้า คืออย่างสบายๆ อย่างมีความสุข อย่างต่อเนื่อง แม้ใจจะหยุดบ้างไม่หยุดบ้างก็ตาม 4. ปีติ แปลว่า ยินดี ซาบซ่าน ดื่มด่ำ มีลักษณะแผ่ไป อิ่มเอิบ เบิกบาน เมื่อเราเพียรรักษาใจให้หยุดให้นิ่งได้ต่อเนื่อง จะเกิดความปีติคือยินดีซาบซ่านดื่มด่ำแผ่ไปทั่วทั้งตัวทีเดียว มีความสุขกายสุขใจเบากายเบาใจ อิ่มเอิบเบิกบานขนลุกชูชัน บางทีน้ำตาไหลไม่รู้ตัว ปิติมีทั้งปิติเล็กน้อย ปิติชั่วขณะ ปิติเป็นระยะระยะ ปิติอย่างแรง และปิติซาบซ่าน เอิบอาบไปทั่วทั้งร่างกาย เป็นอารมณ์ที่มีความสุข เบาสบาย ต้องการอยู่ในอารมณ์นั้นนานๆ ไม่ต้องการให้หายไปไหน 5. ปัสสัทธิ แปลว่า ความสงบ ความระงับ มีลักษณะเยือกเย็น ไม่กระวนกระวาย ไม่กระสับกระส่าย หลวงปู่วัดปากน้ำท่านใช้คำว่า ระงับซ้ำๆ หยุดในหยุด คือไม่ยินดี ไม่พอใจในปีติที่เกิดขึ้น แต่ให้วางใจหยุดนิ่งต่อเนื่องต่อไป ไม่ยินดีพอใจในปิติสุขที่เกิด เพราะถ้ายินดีพอใจ ก็จะก้าวต่อไปไม่ได้ จะหยุดอยู่แค่นั้น หยุดอยู่กับความสุขที่เรียกว่าติดสุข ถ้าจะให้ได้ความสุขที่สูงขึ้นไป จะต้องละปิติหรือสุขในขั้นนี้ให้ได้ วิธีละคือไม่สนใจ ไม่ติดในสุขนั้น วางใจหยุดนิ่งเฉยๆ หยุดในหยุดต่อไปเรื่อยๆ 6. สมาธิ แปลว่า ความตั้งมั่นของใจ มีลักษณะไม่ฟุ้งซ่าน แต่ตั้งมั่น แน่วแน่ เป็นหนึ่ง เป็นภาวะของใจที่หยุดนิ่งเป็นหนึ่ง ไม่มีเรื่องราวใดๆอยู่ในใจเลย ไม่มีสิ่งใดมาทำให้หวั่นไหว คลอนแคลนได้เลย เหมือนภูเขาหินไม่ไหวไปตามแรงลม เป็นผลมาจากปัสสัทธิ การหยุดในหยุดในขั้นที่ผ่านมา ให้รักษาสภาวะนี้ให้ต่อเนื่องกันต่อไป 7. อุเบกขา แปลว่าการวางใจเฉยอยู่ ในพจนานุกรม3ภาษาฉบับภูมิพโลภิกขุ แปลว่า มองเฉย ภาษาอังกฤษใช้คำว่า look on look on มองไปเรื่อยๆ เหมือน go on ที่แปลว่าไปเรื่อยๆ มองเฉยในที่นี้คือ วางใจเฉยๆ ไม่ว่าจะมีอะไรมาปรากฏในสมาธิ หลวงพ่อท่านใช้คำว่า มีอะไรให้ดูก็ดูไป ดูไปเรื่อยๆ โดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้น จำได้ไหม มีอะไรให้ดูก็ดูไป ดูไปเรื่อยๆ โดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้น เช่น ถ้าเราดูก้อนหิน มองเฉยหรือลุกอ่อน หรืออุเบกขาคือ เห็นว่ามันเป็นก้อนหินก้อนหนึ่ง ไม่ต้องคิดว่าสวยหรือไม่สวย เป็นหินชนิดไหน มาจากที่ไหน มีอายุกี่ปีเป็นต้น อย่างนี้ไม่มองเฉย ในสมาธิ ถ้ามีความมืดให้ดู ก็ดูความมืดไปเรื่อยๆ ไม่ต้องคิดว่า จะมืดอยู่นานไหม หรือ มันมืดมานานแล้ว ต่อไปอะไรจะเกิดขึ้นอีก เป็นต้นอย่างนี้ ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น เฉยๆ เป็นกลางๆ สบายๆ หรือถ้าเกิดแสงสว่าง มีแสงสว่างเกิดขึ้น ก็ดูแสงสว่างไปเรื่อยๆ ไม่ต้องนึกว่าแสงสว่างนี้มาจากไหนนะ หลับตาแล้วทำไมเห็นแสงสว่างได้ยังไง มีอะไรเป็นอันตรายไหม เป็นต้น หรือถ้ามีดวงแก้วใสๆปรากฏขึ้น ก็ไม่ต้องนึกว่าเกิดขึ้นได้ยังไง เป็นของจริงหรือของปลอม คนอื่นจะเห็นมันเราไหม ดูไปเรื่อยๆ ไม่ต้องคิดอะไรเลย ถ้าดวงขยายใหญ่ขึ้น หรือย่อเล็กลง หรือเปลี่ยนสีได้ ก็ดูไปเรื่อยๆ ไม่ต้องคิดอะไรเช่นกัน ถ้ามีองค์พระปรากฏขึ้น ก็ดูไปเฉยๆเช่นกัน ถ้าเรารักษาใจให้เป็นอุเบกขา คือมองเฉยได้ในทุกประสบการณ์ที่เกิดขึ้น ใจจะค่อยๆดำดิ่งเข้าไปภายใน ในกลางของกลางไปเรื่อยๆ จนถึงพระธรรมกาย กายตรัสรู้ธรรม ตั้งแต่กายธรรมโคตรภูจนถึงกายธรรมอรหันต์ สามารถกำจัดกิเลสได้หมดสิ้นไป เข้าถึงภาวะของความสุขที่สุขที่สุด หรือพระนิพพาน เช่นเดียวกับที่พระพุทธเจ้าและพระอรหันตเจ้าทั้งหลายได้เข้าถึงมาแล้ว นับจำนวนไม่ถ้วน นั่นคือ 7 องค์ประกอบ หรือ 7 ขั้นตอนของการเข้าถึงโพธิ หรือการตรัสรู้ธรรม ซึ่งมนุษย์ทุกคนสามารถทำได้ แต่จะต้องทำอย่างพหุลีกตา ทำอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ทำในทุกอิริยาบถทั้งยืนเดินนั่งนอน คำถามคือเมื่อสวดบทนี้แล้ว โรคหายได้ยังไง ถ้าพิจารณาหรือสังเกตมาโดยตลอดตั้งแต่ตำนานแรกหรือพระสูตรแรก จะเห็นว่าผลที่เกิดเป็นการรักษาคุ้มครองป้องกันเป็นเพราะการปฏิบัติตามเนื้อหาในพระสูตรทั้งสิ้น ในพระสูตรนี้ก็เช่นเดียวกัน ท่านบอกขั้นตอนให้ทำสมาธิ เมื่อใจเป็นสมาธิดีแล้วโรคจะหายไปได้ ตามกำลังความหยุดนิ่งของสมาธิ เราคงเคยได้ยินเรื่องพระธุดงค์ที่เกิดเจ็บป่วยอาพาธอยู่กลางป่า เป็นไข้จับสั่น เป็นไข้มาลาเรีย ไม่มีหมอไม่มียาอะไรทั้งนั้น ท่านนั่งสมาธิยอมตาย แต่ไม่ตาย กลับหายจากโรคร้ายเหล่านั้น ตัวเองก็เคยครั้งหนึ่ง ปวดหัวมาก โดยไม่รู้สาเหตุ ฉันยาแก้ปวดเท่าไรเท่าไรก็ไม่หาย แต่พอนั่งสมาธิจนใจหยุดนิ่งดีแล้ว อาการปวดหัวนั้นหายไปเป็นปลิดทิ้งทีเดียว ในทางการแพทย์วิจัยพบว่าเมื่อใจเป็นสมาธิ ฮอร์โมนคอร์ติซอลในเลือดจะลดลง เป็นผลให้ความเครียดลดลง ความดันโลหิต ชีพจร และระบบการหายใจก็ลดลงด้วย เป็นผลให้ใช้พลังงานน้อยลง ชีวิตจะยืนยาวนานขึ้น และระยะเวลาในการตอบสนองก็เร็วขึ้น แสดงว่ามีการตื่นตัวมากขึ้น จิตใจเข้มแข็งมากขึ้น คนไข้โรคมะเร็งขั้นสุดท้ายที่จะต้องเสียชีวิตในเวลาไม่กี่สัปดาห์ของนายแพทย์ท่านหนึ่งที่เชียงใหม่ สามารถอยู่ต่อมาได้2 ปีกว่า หลังจากทำสมาธิจนเข้าถึงองค์พระภายในแล้ว แพทย์หญิงท่านหนึ่งหายจากอาการปวดหลังที่รักษาไม่หายด้วยการผ่าตัดและการใช้ยาทางการแพทย์แผนปัจจุบันด้วยการนั่งสมาธิ ยังมีอีกหลายตัวอย่างที่นั่งสมาธิแล้วโรคต่างๆหายไป นอกจากหายจากโรคภัยไข้เจ็บแล้ว ผู้ที่ทำตามโพชฌงค์นี้ให้มากแล้ว ภาวิตา พหุลีกตา จะทำให้ได้ อภิญญายะ อภิญญา ความรู้ยิ่ง เกินความรู้มนุษย์ธรรมดา เช่น ตาทิพย์ หูทิพย์ เหาะเหินเดินอากาศได้ มีอิทธิวิธีเป็นต้น สิ่งที่จะได้อย่างที่สองคือโพธิญา การตรัสรู้ คือทั้งรู้และทั้งเห็น ในอริยสัจสี่ เห็นทุกข์ ความไม่สบายกายไม่สบายใจ สมุทัย เหตุแห่งทุกข์ คือตัณหาหรือความทะยานอยาก นิโรธ ความดับของทุกข์ อย่างสิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ หมดความโลภ ความโกรธ ความหลง และเห็นมรรค ทางดับทุกข์ คืออริยมรรคมีองค์8 ตั้งแต่สัมมาทิฏฐิจนถึงสัมมาสมาธิ 3. นิพพานายะ เข้าถึงพระนิพพาน ภาวะที่มีความสุขที่สุขที่สุด และเข้าถึงแหล่งของปัญญาที่สูงที่สุด เหมือนที่เจ้าชายสิทธัตถะทรงเข้าถึงในวันตรัสรู้ธรรม พระนิพพานมีอยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคนแล้ว สามารถเข้าถึงได้ตาม7ขั้นตอนในพระสูตรนี้ สติ ความระลึกได้ ธรรมวิจยะ เลือกสอดส่องธรรม วิริยะ ความเพียร ปีติ ยินดีซาบซ่าน ดื่มด่ำ ปัสสัทธิ ความสงบ ความระงับ สมาธิ ความตั้งมั่นเป็นหนึ่งของใจ และอุเบกขา การวางใจเฉยอยู่ หรือการมองเฉย ทั้ง7ขั้นตอน หลวงปู่วัดปากน้ำ สรุปย่อเหลือแค่ หยุดเป็นตัวสำเร็จ หยุดเป็นตัวสำเร็จ คือทำใจหยุดใจนิ่งที่ศูนย์กลางกายเท่านั้นก็เข้าถึงพระนิพพานแล้ว สมาธิเป็นยาวิเศษที่รักษาทุกโรคได้ สูงสุดคือรักษาให้ไม่ต้องตาย เป็นยาอมตะด้วย เมื่อทำสมาธิจนเข้าถึงพระนิพพาน จะมีแต่ความสุขที่สุขที่สุด เป็นอมตะ ไม่ต้องกลับมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายอีก พระนิพพานจึงเป็นเป้าหมายสูงสุดของทุกชีวิต โดยเฉพาะเป็นเป้าหมายที่เรามาบวชกันด้วย พระนิพพานเข้าถึงได้ ด้วยใจที่หยุดนิ่ง ครั้งหน้าเรื่องอยู่ที่ไหนภัยไม่มี ตำนานที่ 11 อภยปริต